มาดูนะนี่ จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะนี่ เอฟ ซี อยากดูอันนี้ออฟฟิศ อันนี้ออฟฟิศออฟเอย ออฟฟิศเอาใจ ออฟฟิศออฟใจ ออฟฟิศ ออฟฟิศออฟใจ ออฟฟิศออฟเฟิร์ส ห้องซ้อมห้องเสริม อืม ออฟฟิศออฟเฟิร์สนี่ นี่ ขายเสื้อกับฟินแฮง นี่ อยากได้เสื้อทำขายเลยค่ะได้ครับ อันนี้เป็น บรรยากาศ ที่ ค่ายเพลงนะครับอันนี้เป็นอาคารค่ายเพลง อันนั้นอาคาร บ้าน บ้านบี บ้านรวมบี มันคือหาว มีแต่คนอยากได้เสื้อ มีคนอยากได้เสื้อ
เสื้อสวย
เสื้อสวยไหมครับเสื้อง่ายป่ะพี่น้อง ข้างหลังมีใช่ไหม
เสื้อเข้ากับหน้าตามาก ฟินแฮง
ฟินแลนด์เพราะว่าเจ้าของเสื้อใส่เสื้อพยานฟินแลนด์ มีแต่คนชอบฟินแฮงเด้ออันนี้เป็นทางอันนี้ไม่ใช่บ้านนะอันนี้เป็นค่ายเพลงเด้อพี่น้องอันเป็นค่ายเพลงเด้อ อันนี้เป็นค่ายเพลงพาไปดูห้อง ประชุม เออ ห้องประชอกประชุมพี่น้อง ห้องประชอกห้องประชุม
นี่คือโต๊ะประชุมนะครับ
โต๊ะประชุมบักนาตี้ อืม ห้องประชอกห้องประชุมตัว ห้องลายกระดอกกระเดีย อืมเห็นบ่ ห้องประชุมห้องประหยังตัว อันนี้ เอฟ ซี พามาดูนะครับ เอฟ ซี อยากดูก็เลยพามาดูนะครับไม่ใช่ว่าอะไรดิ ไม่ใช่ว่าตั้งมาดูดิจริงๆแล้วผมผมมากินข้าวอยู่ข้างๆแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์แล้ว เอฟ ซี แบบว่าพาไปดูหน่อยจ้า ก็เลยพามาดู ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะมีเงี้ยซ่านเพิ่นแล้ว อันนี้อันนี้จะเป็นค่ายเพลงนะ เป็น academy academy ค่ายเพลง ครบวงจร ครบวงจร academy พี่น้อง ครบวงจร academy ค่ายเพลงโตเกียว เดี๋ยวนี้จะเป็นคิดเป็นหนทางเข้าไปอะไรเงี้ยเออ Academy ฟิน Academy โตเกียวนะไม่ใช่ฟินขับนะ ไม่ใช่ฟินแลนด์นะเป็น Academy โตเกียว ไม่ต้องขี่ม้าหรอกมันจะ บอแบบมาดอก ไม่ต้องขี่ดอก Academy ทำเสื้อฟินแหงเออมีแต่คนอยากได้ฟินแหงอ่ะทำไงดี ขายเลยไหม <laughs> free size เนาะ free size เลยไหม free size บอ ทำเสื้อสีฟ้า นี่สีขาวเลยนี่ จะเรียกว่าเสื้อบีบีอีกละง่าอีกละ เอฟ ซี อยากดู เอฟ ซี อยากเบิ้งพี่น้อง ว่าไหนกับมา เข้าไปเก็บอย่างบอกเข้าไปมันบอกเข้าไปเก็บของมันบอก เราก็ไปเลย
เราไม่แซม
เอา
พี่แซมไปซื้อของกับพี่หนุ่ม
นานตัวสีเศร้าสีเด
เดี๋ยวบอกแกเข้ามาแล้วนี่ บอกแกแล้ว
วันนี้สาวกี่โมง วันนี้สาวเช็คกี่โมง
วันนี้ซาวเช็คสิบหกนาฬิกา
ต้องไปแล้วนี่ แต่ตัวที่บรรยากาศก็บ่ค่อยตรงดอกกะสิ
สิบเจ็ด
เออ สมัครกับสิบเจ็ด สมัครกับสิบเจ็ด กดติดตามไว้หน่อยนะครับ ใช่ล่ะ โอ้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  ของกูเถอะครับอันนี้มาดิจำลองมาดิ เอฟ ซี จะเป็นผ้าไข่ม้าขีดตุ่ม ของน้องมันพันเลี้ยวปูดพันลาด ใช่ไหมอยากเบิ้งครับ เอฟ ซี อยากเบิ้ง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 ข้างน้อย อยู่ผู้เดียว พอดี เรียนเรียนผู้เดียวยังเป็นบ้า
น้ำด้วยนะ
ฮะ เรียนเรียนผู้เดียวยังเป็นบ้า ช่างมาเดินท่อแอร์ ช่างมาเดินท่อแอร์แล้ว ช่างมาเดินท่อแอร์สุดๆ บันไดกำลังมา สวัสดีครับ บันไดกำลังขึ้น ขึ้นบันได ซินโดเรลล่าเจ้าขึ้นบ้านข้าทำไมนะไอ้เจ้าซินโดเรลล่า
ห้องส่วนตัวต้องมีสองห้องข้างล่างกับข้างเทิง
ทำไม
เพราะ
เนี่ยเมากูมีลิฟต์ดิ
<laughs> เออ รีบบอก
ลิฟต์กูอยู่นี่
แต่ว่าคือรีบเพิ่งเก่าหรอ แต่ที่
ลิฟต์ลิฟต์กูจะขึ้นตรงนี้
เอาห้องใกล้ๆสุด
ขึ้นตรงนี้
นี่ห้องนี้ห้องนึงนี่
กูผ่านยาง
สำรอง
ถ้าเขาเขาคุณยายเขายืดตรงนี้
อ๋อเป็นดีขอขอทาง
ลิฟต์ขึ้นนี่แล้วก็ เอายามชลามามึงก็จะเป็นอันตี ยามกูเมามึงก็จะได้ไม่ต้องแบกกูก็ให้กูกดกูขึ้นลิฟต์แล้วมึงก็ตีนแดกกูเอารวด
ตีแดกเขาเรียกเลยบอก
ตีนแดกเขารีบเลย มึงสิบ้าแบกกูอยู่นี่ไม่ไหวดอก ตีนเนี่ยเขารีบเลยยาม กดปุ๊บเออแล้วก็ดึงละ
ดึงไปตี
แล้วก็ไปดึงอยู่ข้างบนล่ากออกมา
อันนี้พ่อเอ
เพราะว่าเวลาเมาก็สติไม่ค่อยมีเท่าไหร่ สติเสีย บ้านนุ่มโสด ป้าทางยางเฮียบ่นี่ มีมันนี่ ป้าด นัตตี้มึงเรียนนักแข่งกูบอกแล้ว กิโลหนึ่งยางจากฟังนี่พาบางพุน
ไกลดีนะนี่
ไกล ไกลหันเร็วนั่นนะ บันไดเลื่อนต้องเข้าบันไดเลื่อนก็ไม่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 ปลอดภัยถ้ารีบอ่ะ ซุกเข้าปุ๊บปิดประตูใช่ไหมมันก็จะเป็น
มันไม่ไปส่งเลย
นัตตี้ก็วิ่งไปรอชั้นสอง แล้วก็ลากออกมา
อันนี้พอดของอะไรบ่ สไลด์ออก <laughs> สไลด์ออกพ่อ
ตีนแดกลูกเตียง
เออ
ก็เดินจากตรงนี้ไป แต่ไปนู้น พี่น้องเขาจะไปแล้วเขาสิภาพออกไปแล้วมันมีคำทางข่อย
อันนี้
สิไปกาฬสินธุ์ดินดำสุด
อันนี้ ฟังอยู่แล้วดิ
พร้อมอยู่ ชั้นชั้นสองยังไม่ขึ้นมั้ง
เป็นยังไง
แต่ว่านั่นขึ้นไปแล้วนั่นน่ะ
เหยียบเด้อ ไฟไฟอันเพิ่นเชื่อมไหมเนี่ย ถ้าต่อไฟเชื่อมไหมเนี่ย
ว่าอันตราย ย่าน เร็วอยู่นะ ผู้เรียนทอให้เร็วอยู่ด้วยล่ะ พุทธติหัวปัง
ตกน้ำเลยจ้า
ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไหม้ ตกเก้าอี้เสือกตายยังก่อน มันมีอยู่ดิ คนอะไรตกน้ำไม่ไหลตกไฟไหม้ ตกเก้าอี้เสือกตายอย่าง นี่แหมมันจะมีตะกี้ไหม
เพลงตอนเป็นเด็กน้อย ดูแล้วตอนขึ้นบ้านใหม่นะ ก็ทำหน้าต่างออกมาแล้วก็ยืนรับแขกอยู่ข้างบนโบกมือ
ทรงบ่
ขึ้นบ้านใหม่
ทรงพระบ่
<laughs> แขกเยอะไงแขกมายืนตรง
กูทานบ่น้ำตี ป่วยท่าน
แล้วก็โปรยเงินไปแบงค์พันหนึ่ง แบงค์ร้อยลงมา เสียงสะท้อนตึกอันนี้ เขาอะไรเยอะหรอก
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอัน เฮ็ดหมองล่างอาชีพไว้ให้นั้นเด้อ
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ็ดหมองล่างอาชีพไว้ให้นั้นเนี่ย สิล้างรถเอง
จุดล้างรถบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหมนี่ เดี๋ยวพวกตัวเกียวจะไม่ย่ำแปะล้างอีกล่ะเปลืองน้ำกูอีกล่ะ
ก็เลยซึ่งซึ่ง
ล้างพอปิดน้ำ
ซึ่งไหนมีรถมาล้างทุกคน
จ้างว่าเอาขี่ข้าขึ้นอย่างนี้
เออ
อาทิ ชิลมตุ่ม เรืออยู่ลากมูก ลำทุมแรงงวยดีดู รอทวดเรือกูไว้ข้างล่างสู้ด้วย มีเกือบเพี้ยนตรงนี้
เบิดคนนี้จะเอาผมกลับมาใส่ละ
ยี่เหลี่ย
เพราะว่ามัน ตอนคนเอาผมออกมันเป็นเชื้อรา
ห่อน ร้อนมาก